วันนี้ ได้กราบนมัสการนิมนต์ท่านพระอาจารย์มหานรุต รัตนวณโณท่านเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาส วัดภักคินีนะครับและเป็นกำลังสำคัญที่ในการฝึก ในโครงการ สามเณรภาคฤดูร้อนฝึกอบรม เด็กชาย นะซึ่งมาบวชกันเป็นสามเณร นะครับที่วัดนี้ด้วย แล้ว ก่อนอื่นที่ท่านจะมาบรรยายนะครับก็ขอประกาศ สิ่งที่น่าอนุโมทนาบุญที่พวกเราได้ทำมาแล้วคือว่า ขณะนี้เราก็ทราบอยู่ว่ามีสมาคมวีลแชร์ ฟันดาบวีลแชร์ฟันดาบพิการ ของไทยเนี่ย เขามาขายของที่อเนกประสงค์หนึ่งกับที่ร้านค้า เราซื้อของเขาเราเท่ากับเราได้ทำบุญไปด้วย ทำบุญช่วยเหลือคนพิการเนี่ย เขาบอกโครงการจัดหารายได้ เพื่อนำไปจัดซื้อรถวีลแชร์ นะรถวีลแชร์ที่พิการเดินไม่ได้แล้วก็รถ สามล้อโยก แจกให้คนพิการ คือในต่างจังหวัดก็จะใช้กันนะเดินไม่ได้แต่ไปไหนมาไหนโดยรถสามล้อเนี่ย ใช้มือโยกเอาแล้วมันก็วิ่งไปไม่ใช่ขาถีบนะ นี่แหละ เขามาถึงวันศุกร์เนี้ย ยังไงเราก็ช่วยอุดหนุนของเงินของเราเนี่ยที่อุดหนุนเขาเนี่ยซื้อของเขา เขาก็ไปช่วยคนพิการเนี่ยเราได้บุญมากนะครับต้องขออนุโมทนาบุญทุกท่านด้วยที่ได้ร่วมกันทำบุญ ก็นะก็ขอ นมัสการนิมนต์ท่านอาจารย์ครับ อันนี้
ขอเจริญพร คณะครูอาจารย์ ธรรมสวัสดีน้องๆชาวเขมสิริอนุสรณ์ ทุกคนลูก วันนี้ เป็นวัน ธรรมสวนะ ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนห้า เป็นวันพระ เป็นวันประชุมฟังธรรม เพราะนั้น วันนี้พระอาจารย์ จึงได้มีโอกาสมาพบปะ โอภาปาศัย บรรยายธรรมะ ในช่วงเช้าเป็นเวลาไม่นานลูก เป็นวันธรรมสวนะวันพระวันประชุมฟังธรรมอย่างนี้ พระอาจารย์ เข้ามาที่วัดเข้ามาที่โรงเรียนเขมสิริอนุสรณ์ เห็น น้องๆเรียบร้อย ยืนเข้าแถวกันเป็นระเบียบ <coughs> จึงนึกถึงพุทธศาสนสุภาษิต แล้วก็ได้อัญเชิญมา ฝากน้องๆชาวเขมสิริอนุสรณ์สั้นๆลูก พุทธศาสนสุภาษิตนั้นก็คือสุขา สังคัสสะ
สุข
สามัคคี แปลเป็นภาษาไทยเอาใจความลูกว่าความพร้อมเพรียงแห่งหมู่คณะ นำความสุขมาให้ สังคมใด ที่มีความร่วมแรงร่วมใจลูก ให้ความร่วมมือ สังคมนั้นน่าอยู่ สังคมนั้นจะมีแต่ความเจริญ มีแต่ความสุข ก็เพราะว่าทุกคนให้ความร่วมมือ แต่ถ้าหากว่าสังคมใดไม่มีความร่วมมือนะลูกนะ สังคมนั้นไม่น่าอยู่ เพราะต่างคนต่างอยู่ นั้นพระพุทธเจ้าตรัสบอกไว้เนี่ย สุขาสังคสะสามัคคีความ พร้อมเพรียงกันนำความสุขมาให้ ไม่ใช่ให้คนเดียวลูก ความสุขมันจะเกิดกับทั้งคณะเลย ที่ปรารภอย่างนี้ก็เพราะว่า เห็นชาวเขมสิริอนุสรณ์ <coughs> เขามีความสุขกัน เพราะว่าเขาให้ความร่วมมือกัน กลางเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาลูกเขามีงานใหญ่นี่ เก้าสิบปีเขมสิริอนุสรณ์ อุ้ยครูบาอาจารย์มีความสุขศิษย์เก่ามีความสุขเข้าไปคุยกัน เออ พระอาจารย์ก็เลยมองว่าโอ้ ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้เป็นเรื่องจริง งานเก้าสิบปีสำเร็จลุล่วงลงได้ เพราะทุกฝ่ายให้ความร่วมมือ เมื่อ ปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาลูก โรงเรียนเขมสิริอนุสรณ์ เขามีงานใหญ่เหมือนกัน เป็นงานกีฬาสีลูก เออ หลายคนก็ชื่นชม เพราะว่าทุกคนให้ความร่วมมือ รวมความว่าสังคม ของชาวเขมสิริอนุสรณ์เนี่ยให้ความร่วมมือและทุกคนก็มีความสุข เหตุที่มีความสุขนี้เพราะอะไรหนึ่ง การงานไม่มีโทษ สองทุกคนได้ทำประโยชน์ต่อสังคม เมื่อทำประโยชน์แล้วเราก็จะได้ชื่นชม ความสำเร็จ การงานไม่มีโทษในมงคลสูตรข้อที่สิบแปดพระพุทธเจ้าตรัสไว้การงานไม่มีโทษ เป็นมงคลอันสูงสุดในชีวิตลูก งานไม่มีโทษ คืองานที่ไม่เบียดเบียนใคร ไม่มีเหตุไม่มีเหตุเพศภัยกับผู้ใดเลย แต่ถ้าหากว่า เราทำมันไม่ดีเนี่ย งานมันมีโทษสิท่าน เออเพราะนั้นการทำงานเนี่ย จึงมีคุณลักษณะอยู่สองอย่าง หนึ่งทำได้ สองทำดี ทุกคนทำได้ลูกงานเนี่ย เออ แต่ว่า ถ้าทำคนเดียวเนี่ย ในบางครั้งงานใหญ่ๆมันไม่สำเร็จ มันออกมามันไม่ดีลูก เออเพราะฉะนั้น งานบางอย่างจำเป็นจะต้อง ได้รับความร่วมมือ งานกีฬาสีหลายฝ่าย ก็ต้องให้ความร่วมมือ เพราะฉะนั้น ความร่วมมือนี่ทำให้งานของเรามันสำเร็จงานมันไม่มีโทษ เขาเรียกว่าทำดี เหตุที่ทำดีเพราะว่าโบราณท่านบอกไว้พี่รู้สองน้องรู้หนึ่ง เออพี่รู้อย่างนี้น้องรู้อย่างนั้นเอามาแชร์กัน มารวมกัน เรียกว่ามีสติใคร่ครวญและเราจึงทำ พระพุทธเจ้าจึงตรัสไว้ว่านิสัมมะกรณังสยโยใคร่ครวญแล้วทำงานมันก็สำเร็จนี่เขาเรียกว่าทำดี รวมความว่า งานไม่มีโทษได้เพราะเรามีความสามัคคี สอง ทุกคนเนี่ยได้ทำความดี ที่มันเป็นประโยชน์ต่อสังคมโดยส่วนรวม เช่นงาน เก้าสิบ ปีเขมสิริอนุสรณ์หลายฝ่ายให้ความร่วมมือดี เอ่อแม้แต่การเป็นอยู่การศึกษาเรียนในปัจจุบันนี้ นักเรียนทุกคนก็ให้ความร่วมมือคณะครูอาจารย์ เขมสิริอนุสรณ์จึงมีชื่อลูก ว่าเรียนดีเป็นระเบียบเรียบร้อย เพราะฉะนั้น ทุกคนได้ทำความดีเมื่อทำความดีต่อสังคมโดยส่วนรวมสังคมเราก็อยู่กันอย่างมีความสุขสิลูกเออไม่ต้องพูดอะไรกันมากละ เออ ครูบาอาจารย์ก็ไม่เหนื่อยน้องๆนักเรียนก็มีความสุขเพราะเราให้ความร่วมมือ เขาเรียกว่ามีความสามัคคี ประการสุดท้ายก็คือ เราก็ได้มาชื่นชม ความสำเร็จของเราเรา ความสำเร็จก็คือ งานออกมาดี ยกตัวอย่างเหมือนที่เธอทั้งหลายเข้าแถวตอนนี้เห็นไหมทุกคนให้ความร่วมมือลูก พระอาจารย์มาทีไรอดที่จะชื่นชมไม่ได้ เข้าแถวเป็นระเบียบเรียบร้อย เออ เวลาพระบรรยายคณะครูอาจารย์บรรยาย ก็ตั้งใจฟัง รวมความว่าทุกคนให้ความร่วมมือเพราะฉะนั้น ทั้งหมดทั้งปวงนี้จึงมารวมเป็น พุทธศาสนสุภาษิตที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ลูก สุขาสังคสะสามัคคี ความพร้อมเพรียงแห่งหมู่คณะนำความสุขมาให้ ดังที่ท่านผู้รู้ได้กล่าวไว้เป็นศาสนธรรมคำก่อนว่า สามัคคีมีอยู่ในหมู่ใด จะอวยพรให้ประโยชน์สดที่ผล มีความสุขทั่วหน้าประชาชน จะพึงยนเยี่ยงปวกบวกก่อรังธรรมะสวัสดีวันนี้ขอฝากพุทธศาสนสุภาษิต ไว้ให้น้องๆนักเรียนชาวเขมสิริอนุสรณ์ทุกคนนะลูกจำไว้ว่า สุขาสังคสะสามัคคีความพร้อมเพรียงแห่งหมู่คณะนำความสุขมาให้ธรรมสวัสดีขอเจริญพร
ครับท่านอาจารย์ ก็ได้พูดถึงรวมความแล้วพูดถึงความสุขใช่ไหม นี่ครูชี้ เน้นให้เห็นนะว่าถ้าเกิดพระพุทธศาสนาไม่ว่าพุทธภาษิตหรือที่ใดสุภาษิตไหนๆถ้าเอ่ยถึงความสุข นั้นแปลว่าสุขทางใจนะ พุทธศาสนาเอ่ย ถึงความสุขอ่ะ คือสุขทางใจไม่ได้สุขทางกายนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราชื่นชมนะอาจารย์สรุปชื่นชมใน ผลงานของเราอะไรมันสุขทางใจ เห็นไหมที่เขาที่แล้วครู ได้ ก่อนกีฬาสีที่เราพูดถึงธรรมราโชวาทของในหลวงพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ใช่ไหมว่าเรื่องความสามัคคีที่พระองค์ตรัสว่าความสามัคคีมันแตกต่างกันได้มันเห็นต่างกันได้นะไม่ใช่ว่าต้องเห็นพ้องต้องกันหมด ไอ้ที่สามัคคีกันนะ แต่ไอ้ความต่างเนี่ยความเห็นต่างเนี่ยสามารถเอามารวมกัน ทำ เพื่อส่วนรวมแล้วให้มันสอดคล้องกัน ทำผสมผสานกันให้ได้ แล้วมันก็จะเป็นความสามัคคีอย่างแท้จริง เห็นไหมท่านอาจารย์ก็ยกตัวอย่างเห็นไหมว่า เราช่วยกันทำร่วมมือกันอันนี้แหละคือการ คนพี่รุ่นพี่มีอย่างรุ่นน้องมาอย่างเออมีไอเดียอะไรก็มาช่วยกันทำ รวมกันทำก็เกิดความสามัคคีขึ้นนะครับ เพราะนั้นวันนี้ก็ ขอยุติแต่เพียงเท่านี้ครับธรรมะสวัสดีครับ